สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทุ่งนาเนาะเพื่อนๆมา ยกหลักเนาะเพื่อนๆหลัก รั้วของทุ่งนาเราเพื่อนๆ มันล้มหมดแล้วเพื่อนๆเพราะว่า เรา ปักหลักมาหลายปีแล้วเนาะเพื่อนๆล้อมรั้วมาหลายปีแล้ว มันเลยเซไปเซมาเพื่อนๆหลักก็เลยต้องมายกขึ้นนิดหนึ่ง บรรยากาศตอนเช้าๆที่ทุ่งนาเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆทุ่งนาของเราไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ วัวมาจากไหนก็ไม่รู้เพื่อนๆมาเข้ามาใน ทุ่งนาของเราเนาะเข้ามาในแปลงของเรา ไม่รู้วัวใครเข้ามาเพื่อนๆ เรามา ดูบรรยากาศในทุ่งนาของเราเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ ตอนนี้วัวก็เข้ามาแล้วเพื่อนๆในนาเรา ไม่รู้ว่าเขานาเข้ามาในตรงช่องไหนแล้วเพื่อนๆเราก็ล้อมรั้วหมดแล้วแต่ว่า วัวก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะไม่กลัวลวดหนามแล้วเพื่อนๆวัว วัวเขาไม่กลัวเนาะ เขาก็เข้ามาได้เหมือนเดิมเขากระโดดเข้าเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นวัวของชาวบ้านมาจากไหนเนาะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆทุ่งนาต่อเลยเพื่อนๆ เป็นวิวธรรมชาติทุ่งนาของเรา อยู่ห่างจากหมู่บ้านของเราประมาณ ห้าหก กิโลนะเพื่อนๆเรา ต้อง เดินมาไกลเหมือนกันนะเพื่อนๆเรามานานะเพื่อนๆวันนี้ ตอนเช้าๆแบบนี้เรามากว่าจะถึงก็อาจจะ สายนิดหนึ่งอาจจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมช้านิดหนึ่งนะเพื่อนๆเพราะว่า เราต้องเดินมาที่ทุ่งนาห่างไกลมากเพื่อนๆ วันนี้เรามา ทุ่งนาอีกแปลงหนึ่งเนาะเพื่อนๆ เป็นนาของเราแต่ว่ามันอยู่ไกลนิดหนึ่งวันนี้ เรามาล้อมรั้วใหม่เนาะเพื่อนๆเพราะว่า หลักที่ ปักหลัก ไปนานแล้วเพื่อนๆเราฝังมานานแล้วเพราะว่าตามคันนามันดินอ่อนมันก็เลยอาจจะเซไปเซมานิดหนึ่ง เรามาดูนะเพื่อน เรามาทำให้ตรง แต่ว่ามันหลักมันเก่าแล้วมันอาจจะผุไปบ้างนะเพื่อน เป็นปูนนะเพื่อนๆอาจจะหักบ้าง มันยากนิดหนึ่งนะเพื่อน เราชมภาพบรรยากาศรอบๆทุ่งนาวิวธรรมชาติดีกว่านะเพื่อนๆ ตอนนี้ฝูงวัวควายฝูงวัวมาจากไหนไม่รู้มาเดินกินหญ้ารอบๆทุ่งนา ของเรา เป็นบรรยากาศในทุ่งนา รอบๆทุ่งนาของเราเนาะเพื่อนๆตอนนี้วัวกำลังกินหญ้าอยู่ วัวเยอะมากเลยไม่รู้มาจากไหน เป็นวัวของชาวบ้านอาจจะปล่อยมาจากที่อื่นเนาะเพื่อนๆก็เลย มาอยู่ รอบๆทุ่งนาของเราอย่างนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ช่องของเราด้วยครับเพื่อนๆเราจะนำบรรยากาศดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆครับ